หน้าไปโดนอะไรมาครับ หน้าโดนอะไรมาครับเนี่ย โดนผู้ชายจูบครับ
ตายแล้วค่ะไม่ไหวอ่ะ
โดนผู้ชาย ถามวันนี้นี่เลยรู้ไหมครับว่าหน้าวันนี้ไปโดนอะไรมา โดนผู้ชายลุมมา15 คน ลุมอะไรฮะลุมอะไรครับ
ยับ
ล้วนล้วน ล้วนล้วน
กินเรียบจะบอกว่ากินเรียบยังไงก็ขอขอบคุณพี่เอ็มอาร์ยองมากค่ะให้เกียรติกับรายการ Zaratree ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่กับท่านประธานผู้บริหาร The Dave Man Club ค่ะ สวัสดีค่ะหม่ามี
แล้วก็ในฝั่งของวูดดี้นะครับก็ต้องขอแนะนำนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์นะครับพี่เชนนั่นเองนะครับ ตามประเพณีนะครับขออนุญาตนะ
แอะอย่ามันเยอะไป
ไม่คือ
มัน
พี่เขาหล่อไหมครับ
หล่อ
ขออนุญาตกราบตักนะครับอีกทีนึง
ก็ยังได้อยู่นะ
ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่พี่เขาหล่อนะครับ แล้วก็
จริงๆได้ข่าวว่ามาฝากทุกอาทิตย์อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
จริงๆมากับเพื่อน
เหรอ
มาธุระแล้วก็แบบแวะมากับเพื่อนปฏิเสธเพื่อนไม่ได้ก็มาตลอดเดแมนคลับเนี่ยมาตลอด
เหรอ
เป็น
มาตลอดเห็นปั๊มอัพตลอดตลอดตลอดเช็คอิน The Dave ตลอด
ทานโทษนิดนึงนะครับคุณมีนะครับตำแหน่งนะครับก็คือเป็น
ประธานผู้บริหารคือเป็นเจ้าของแหละพูดง่ายๆ
เอาง่ายๆเป็นกกพจกสสมจหกย15 ซึ่งตำแหน่งค่อนข้างจะยาว
มันเยอะไปไหมอ่ะที่ฉันเรียกอะโอเคอยู่แล้วนะ
เอาอย่างนี้สั้นๆเป็นเจ้าของที่นี่นะครับ
ใช่ แต่จริงๆนุกกี้อยากจะทราบเทคนิคนิดนึงค่ะหม่ามีว่าทำไม The Dave Man Club เนี่ยถึงเปิดมาได้ยาวนานขนาดนี้มีเทคนิคมีกลยุทธ์ตรงไหนคะเคล็ดลับ
ก็เอาเป็นว่า เราพยายามรักษาระดับมาตรฐานการบริการลูกค้านะคะ แล้วก็เราไม่หยุดนิ่ง
ค่ะ
เราพยายามจะค้นหาสิ่งใหม่ๆ คือประมาณว่าให้เงินทุกบาทของลูกค้า มีคุณค่าและก็สมกับที่เขาสละเวลามา The Dave อะค่ะ
โอ้โหนางงามมากอะซึ้งอะ
น้ำตาจะไหลอ่ะ
ขอแชร์นะคะ แชร์อะ
ขอแชร์นะคะ
ไม่ใช่ว่าหน้าตาดีอย่างเดียวนะคะจิตใจนางงามมากอะ
คือ ไม่ คือเข้าใจไหมว่าคุณมิตอบมานะครับว่าเราพยายามที่จะรักษาระดับนะครับแล้วก็ไม่หยุดยั้งที่จะหาอะไรใหม่ๆเข้ามาให้กับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่นักท่องเที่ยวมาเนี่ย
ใช่ คุ้มเนาะ
คือไม่ คุ้มก็คือมันฟังแล้วคือแบบ
น้ำตาจะไหลอะ
นะ ปลื้มปริ่มนะคะแล้วก็ต้องขอบอกด้วยว่าขอแชร์ทีนึงนะคะ
ป๊าปิม พอแล้ว คุณผู้ชมอยากรู้ว่า
คำถามแรกนะครับขออนุญาตถามพี่เชนนะครับ พี่เชนครับอยากจะถามพี่เชนว่า
โอ้ยแบบนี้ มันไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมออกแนวลามปามนะคะ
คืออยากจะถามสอบถามนิดนึงนะครับว่าในส่วนของการทำการตลาดประชาสัมพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำไมนะครับแล้วก็
เนี่ย
สงสัยค่ะหมอมี
เดฟเนี่ยถึงได้เป็นที่ถูกอกถูกใจ พวกเก้งกวางนะครับไม่ต้องนับรวมวุฒินะครับโดยเฉพาะแบบน้องๆที่แบบว่าน่ารักน่ารักขี้ขู่ท้องป่องนะครับที่มาเที่ยวที่นี่จะเห็นว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก
ท้องป่องด้วยเหรอ
ไม่คือไม่แบบเก้งกวางที่น่ารักน่ารักไงเขาจะเรียกตัวเองว่าขี้ขู่ท้องป่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ อ๋อ โอเค
ทำยังไงครับถึงจะทำให้ที่นี่แบบมีนักท่องเที่ยวหรือว่ามีแขกเนี่ยมาเที่ยวตลอดตลอดตลอดแน่นตลอดตลอดตลอดบางทีมาไม่มีโต๊ะครับรบกวนนิดหนึ่ง
ครับก็คือส่วนสำหรับของลูกค้านะฮะเราบริการลูกค้าทุกคนเนี่ยด้วยความจริงใจนะฮะให้ความเป็นกันเองดุจเหมือนกับญาติของเรามาเที่ยวด้วยในผับของเราเองเนี่ยฮะชิลๆสบายๆนะครับก็คือมีปัญหาอะไร complain อะไรเนี่ยคุยกันได้เลย
เอาคุณเชนคะถ้าเกิดชิวๆทำไมไม่ให้พวกเราเที่ยวอยู่ที่บ้านนะคะ
นะฮะ
ชิว
ชิ
ขอโทษนะพี่เชนค่ะรู้สึกว่าหนอนจะไหลจากหน้าแล้ว
วๆ วันนี้คุณเชนมามุกแปลกมากเลยแบบมาแปลกอะ
ล้างหน้าบ้างอะไรบ้างมันก็น่าจะโอเคนะครับเพราะว่าคือความสะอาดรักษานิดนึงครับพี่
เนาะ มันเละมากแล้วค่ะ
บรรยากาศงานนิดนึงฮะ
บรรยากาศงานในวันนี้
บรรยากาศงานฮาโลวีนนะฮะ
เอาฮาโลวีนเหรอเนี่ยจริงๆเป็นปกติเราแต่งชุดอย่างนี้อยู่บ้านเลยนะเป็นอะไรที่แบบชิลมากอยู่บ้านกิจวัตรประจำวันของเราคือแต่งตัวอย่างนี้แล้วก็หน้าแบบนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ ชิลชิล นะแบบนี่คือหน้าแท้ของวูดดี้นะไม่ได้แต่งเติมเลย
วิ่งออกมาเลยนะไปล้างหน้าแล้ววิ่งมาเลยไม่ใช
โอ้โห ไม่ใช่ละ
่ อ่ะสอบถามที่คุณมีก่อนนะครับว่า
ก็ จะต้อง
มีคำถามไม่มีคำถามถามที่คุณมีนิดนึงว่า ปีหน้าอย่างนี้ดีกว่าปีหน้าทั้งไม่อันนี้นี่ปลายปีแล้วคุณ
ปีหน้าเลยเหรอ เอาเหรอ
ปีหน้าเนี่ยนะครับ
ลืม
มีไม้เด็ด ไม้ดังไม้เด็ดหรือว่ากลยุทธ์เด็ดในการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวหรือว่ามัดใจนักท่องเที่ยวหรือแขกเนี่ยอย่างไร อ่ะสอบถามมีเลยครับ
เอาอย่างนี้ดีไหมคะ ถ้าถามถึงไม้เด็ดเราขออุบไว้ก่อน
นั่นไงเห็นไหมล่ะ
แล้ว ทุกคนจะได้คอยติดตามไงคะว่า The Dave จะมาในโฉมไหนในปีหน้า ดีไหมคะ ถ้าบอกวันนี้ก็ไม่สนุกอะสิคะ
ใช่ค่ะคือที่นุกกี้ไม่ถามอ่ะคือนุกกี้ใช้สมองและวิจารณญาณแล้วไง คือรู้ว่าอะไรที่มันเป็นไม้เด็ดอ่ะถามว่าคน
เขาคงไม่บอกอ่ะนะ
เขาคงไม่บอกอ่ะคิดมันได้ยังไงอ่ะจริงๆไม่น่าสอบผ่านการเป็นพิธีกรนะ
เอางี้ก็ได้ โง่เองก็ได้ อ่ะพี่เชนครับอีกหนึ่งคำถามครับเห็นที่นี่มีอีเวนต์ตลอด จัดอะไรกันนะกันหนา จัดอะไรกันขนาดแล้วแบบจัดทำไมไม่คิดว่าคนมาเที่ยวจะรำคาญบ้างเหรอครับในเห็นอีเวนต์มีมาตลอดมีมาตลอดตลอดแล้วอีเวนต์เดือนหน้าพอมีแผนในใจบ้างหรือยังครับ
มีครับมี
มันคือ
ส่วนมากไฮไลท์ของเราเนี่ยจะเป็นโฟมปาร์ตี้นะครับ
ค่ะ
คือจะโดนใจพวกเก้งกวางชะนีสาวแก่แม่ไม้ลูกติดนะฮะก็จะมาเล่นมาล้วงมาเลื้อยเนี่ยฮะในฟองโฟม
พี่สาวแก่ด้วยอะหมามี
นะครับ
ติดด้วยนะ
การที่เรามีอีเวนต์บ่อยๆเนี่ย
จริงเหรอ แย่แล้วอะ
เป็นอีเวนท์ที่ลูกค้าเรียกร้องทั้งนั้นนะครับเพราะว่า เราจัดให้ลูกค้าเนี่ย ลูกค้าค่อนข้างจะสนุกและ happy นะฮะ ลูกค้าก็เลย request มาบ่อยๆครับสำหรับลูกค้าทั่วไปนะฮะสามารถติดตามข่าวสารหรือว่ากิจกรรมวัยแบบว่าคันๆมันๆเสียวๆเนี่ยจากเว็บไซต์ของเรานะฮะ www.thedaveclub.com นะครับ เว็บไซต์ที่จะพาคุณนะครับเข้าสู่ ความซ่าความซีดความเสียวของผับเรานะฮะเจาะลึกทุกกิจกรรมทุกอีเวนต์แน่นอนครับไม่พลาด
อย่างนี้นะครับขอบคุณมากเลยสำหรับคำตอบนะครับแล้วก็เบื้องต้นเลยเป็นการเปิดทางเบิกทางไงจะมีอีเวนต์โฟมเฟิร์มใช่ไหมครับมีการถ้ามาเที่ยวสนุกสนานสาวแก่แม่ไม้เก้งกวางมาควักมาล้วงขออนุญาตเลยนะครับ
มาล้วงค่ะเพราะว่ามาล้วงใต้โฟมได้ล้วงรับจับ
ไม่ขออนุญาต
ไม่อย่าหน้าสื่อเลยพุดดี้ค่ะรักษาภาพการเป็นพิธีกรของ Zaratree นิดนึง
ภาพมันไม่มีเหลือแล้วครับ
เอาเหรอไม่มีเหลือแล้วเหรอ
ชุดนี้เป็นการพุ่งหลาเล็กๆนะครับเนี่ย
ไม่นุกกี้จัดเต็มนะ
แต่ละชุดนะครับพลีชีพทั้งนั้นนะครับแต่ละเทปก็คืออันนี้ยังเป็นการลังกาหลังเข่าคูนิดหน่อย2รอบ
สองรอบ step เธอนะยังไงต้องขอขอบพระคุณมามีแล้วก็คุณเชนมากค่ะสำหรับข้อมูลดีๆนะคะ
ทีนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม อยากได้จริงๆแล้วคือแบบหามานานแล้วอยากได้ ขอ เรียกได้ว่านะครับที่นี่ เราจัดทุกอย่างนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันฮาโลวีน ไม่ได้นะคะ ไม่ตรงนี้มันเป็นของที่ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์นะฮะ แล้วก็อย่าเล่นนะคะเพราะว่า ฉันมีความรู้สึกว่ามีพลังงานซ่อนอยู่